สภาเรียนทั้งหมดตรง เตรียมตัว ทำความเคารพ
ธรรมะสวัสดีค่ะ
ประโยคทักทายสั้นๆ พร้อมกับท่าทางไหว้ที่นุ่มนวลอ่อนน้อม
แล้วโรงเรียนเราก็จะมีอัตลักษณ์ก็คือเรื่องของการไหว้สวยด้วยธรรมะสวัสดีครับจะสังเกตว่าเวลาสวัสดีก็จะธรรมะสวัสดีครับธรรมะสวัสดีค่ะคุณครูก็ดีใจครับที่เด็กของเราตระหนักเรื่องนี้นะครับ
คาถาวางรองเท้า
คาถามัดใจเตือนตน นวัตกรรมปลูกฝังพัฒนานิสัย
คาถาเนี่ยคือเกิดมาจากไปอบรมนักเรียนหน้าประตู แล้วต้องบอกซ้ำๆมายืนตรงเท้าชิดพนมมือก้มศีรษะก็เอ๊ะเราอะเวลาเราไหว้เราจะต้องนึกอยู่ในใจ ก็อยากจะให้เด็กนึกคำนี้อยู่ในใจ ถ้าเราพูดซ้ำๆเราก็จะเหนื่อย ก็เลยตั้ง standee หน้าประตูไว้อ่านนี่ให้อ่านกัน ครูก็ไม่เหนื่อยนักเรียนก็ทำตามได้ ตรงนี้ได้ผล 100%ถ้าพูดถึงคำขวัญมันจะทั่วๆไป แต่เราบอกคาถาแล้วดูมันขลังดี
5 ห้องชีวิต เนรมิตนิสัย 7 บทฝึกพัฒนานิสัยบัณฑิตนักปราชญ์
เมื่อเขาได้ปฏิบัติ7บทฝึกนี้เขาก็จะย้ำคิดย้ำทำอยู่ตลอดเวลาว่าถ้าเราจะวางถาดนะเราต้องวางยังไงต้องเรียงยังไงหรือแม้กระทั่งการวางหนังสือใต้โต๊ะของนักเรียนเองเขาก็จะมีการพัฒนาตัวเขามากยิ่งขึ้นค่ะ
จากเด็กที่ดื้อๆซนๆแต่ว่าพอเราเอาตรงนี้มาให้เขารู้สึกเขานิ่งแล้วก็ยอมรับฟังเพื่อนแล้วก็ฟังครูมากขึ้น
เด็กๆคือเขาจะรู้หน้าที่ของเขานะคะอย่างเรื่องการเช็ดโต๊ะเนี่ยเด็กๆเขาก็คือยังไม่คุ้นเคยพอครูได้แนะนำเขาจะรู้เองโดยอัตโนมัตินะคะว่าเขาต้องทำยังไง
โครงการเด็กดีวีสตาร์
ก่อนหนูจะเป็นเด็กดีวีสตาร์ไม่ค่อยรักความสะอาดค่ะเป็นเด็กสกปรกมากเลยแต่พอเป็นเด็กดีวีสตาร์แล้วเหมือนเปลี่ยนตัวเองอะพี่ฝึกฝนได้เรื่อยๆค่ะ
แต่ก่อนก็ไม่ค่อยมีระเบียบหรอกครับแต่พอมาฝึกรู้สึกว่าตัวเองมันเปลี่ยนแปลงครับ เหมือนรู้สึกมีระเบียบขึ้นครับ
ขอบคุณนะครับท่านผอ.อัญชลี หมวดสุวรรณนะครับที่นำโครงการดีๆแบบนี้มาให้กับโรงเรียนเราให้โรงเรียนเราเป็นพื้นที่ที่น่าอยู่
ทุกภาพนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ไปตามหาคำตอบพร้อมกันได้ที่นี่ โรงเรียนแสงหิรัญวิทยา กรุงเทพมหานคร